ณ ตำหนักของเจ้าโจในช่วงยามค่ำคืน หากเจ้าเด็กนั่นปฏิเสธที่จะยอมรับพระฎีกานี่ข้าจะจัดการมันด้วยตัวของข้าเอง อะไรที่ข้าต้องการข้าก็สามารถทำมาได้อย่างง่ายดายแม้ว่าตู่สู้จะมีทักษะการนำกองทัพทหาร แต่เขาก็ไม่ฉลาดนักทำให้เขาจงรักภักดีอย่างไร้เหตุผล แม้ว่าพระราชฎีกาจะสั่งให้เขาตาย เขาก็ยอมตายทันที และจะไม่ปฏิเสธอย่างไม่ต้องสงสัย เจ้าตู่เย่จะถูกทิ้งไว้โดยไม่มีกองกำลังเสริม และเขาจะอยู่ในความดูแลของข้า เข้ามา เจ้าชิน นายพลตระกูลเจ้า ขอรับนายท่าน เชิญบัญชาการให้ข้าได้เลยขอรับ เจ้ามุ่งหน้าไปสู่เมืองหลิงตงในเขตภาคเหนือทันที และส่งมอบพระราชฎีกานี่ให้กับผู้บัญชาการกองทหารรักษาการทางเหนือตู่สู้สา และเจ้าจ้องดูด้วยว่าเจ้าตู่สู้นั่นตายหรือไม่ จากนั้นนำศีรษะของมันกลับมาให้ข้าสา ข้าจะส่งมอบมันเป็นของขวัญให้กับฝ่าบาท ขอรับ ข้ารับทราบแล้ว ในค่ำคืนนี้ไม่ใช่มีแค่เจ้าโจกับเจ้าชินที่รับรู้เรื่องนี้ เหมือนว่าจะมีใครสักคนแอบฟังพวกเขาอยู่ และเขาก็ได้เรียกอีกาส่งสารมา พร้อมกับมัดข้อความที่เขาได้ยิน แจ้งให้ท่านเซียวทราบทันที และก็ผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วยาม เจ้าชินและทหารม้าของเขาก็ได้ควบม้าไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็ได้มีกลุ่มชุดคลุมสีดำที่กำลังดักซุ่มพวกเขาอยู่ ทุกคนเตรียมตัวศัตรูมานั่นแล้ว และแม่นางคนนี้นะครับ เธอก็คือท่านเซียว ที่นกอีกาตัวเมื่อกี้ได้มาส่งสารให้เธอ แต่ทันใดนั้น ท่านเซียว เธอก็ได้ดันพัดตกต้นไม้ เอ๊ะ หอนายท่าน นายท่าน เตรียมตัว เคลื่อนย้าย ความซุ่มซ่ามของท่านเซียวมันเกิดขึ้นอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย ข้าเห็นจนชินแล้วล่ะ นี่พวกเจ้า จะอยู่ที่เดิมทำไม ข้าบอกให้พวกเจ้าเคลื่อนที่ ส่วนทางด้านของเจ้าชินก็ได้มาถึงกับดักเชือกที่ทางเซียวเซียวเป็นคนเตรียมไว้ มันจึงทำให้พวกเขากระเด็นตกม้ากัน และจากนั้นกลุ่มของเซียวเซียวก็ได้เข้าโจมตีพวกเจ้าชิน ท่านเซียวบอกพวกเราว่าอย่าปล่อยให้ใครหลบหนีไปได้เด็ดขาด เจ้าพวกกบฏ พวกเจ้ากล้าขัดขวางพระราชโองการของฝ่าบาทได้อย่างไร เจ้าไม่รู้อะไรดีกว่านี้ใช่ไหม เจ้านั่นเอง